ข่าวร้อน iPhone Air ขายไม่ดีอะไรคือสาเหตุ ในขณะที่โลกกำลังตื่นเต้นกับการเปิดตัว iPhone 17 Series แต่มีข่าวที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่คุณอาจพลาดแต่คือ Apple กำลังวางแผนที่จะลดการผลิต iPhone Air ลง 1 ล้านเครื่องในปีนี้ แต่ทำไมการขาย iPhone Air ถึงไม่ดีเท่าที่คาดหวัง และสิ่งนี้จะส่งผลต่อตลาดสมาร์ทโฟนอย่างไร But here's where it gets controversial. ขณะที่ iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max มียอดขายสูงกว่ารุ่นก่อนหน้าและ iPhone 17 ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ iPhone Air กลับเป็นข้อยกเว้นที่น่าสงสัยคือในประเทศจีน iPhone Air ขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของความนิยมในแต่ละภูมิภาคอย่างชัดเจน สาเหตุที่น่าสนใจ ตามรายงานจากบริษัทหลักทรัพย์ Mizuho Security ของญี่ปุ่นยอดขาย iPhone Air ไม่น่าประทับใจเท่าที่คาดหวังแม้ว่า Apple จะได้ปรับแผนการผลิตโดยรวมของ iPhone 17 Series เพิ่มจาก 88 ล้านเครื่องเป็น 94 ล้านเครื่องในต้นปี 2026 แต่การลดการผลิต iPhone Air ก็ส่งผลต่อ Samsung ที่ต้องยกเลิกแผนการเปิดตัว Galaxy S25 Edge ด้วย เหตุเดียวกัน คำถามที่น่าสนใจ ทำไม iPhone Air ถึงขายไม่ดีในตลาดตะวันตก แต่กลับขายดีในประเทศจีน การลดการผลิต iPhone Air จะส่งผลต่อยอดขายของ Apple ในอนาคตอย่างไร Samsung จะมีกลยุทธ์อะไรเพื่อเอาชนะคู่แข่งหลังจากยกเลิกแผนการเปิดตัว Galaxy S25 Edge สรุป ข่าวการลดการผลิต iPhone อันนี้เป็นสัญญาณที่น่าสนใจของตลาดสมาร์ทโฟน แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของความต้องการในแต่ละภูมิภาค และกลยุทธ์ของบริษัทในการปรับตัวให้เข้ากับตลาดคุณคิดว่าอะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้ iPhone Air ขายไม่ดี และคุณคาดหวังอะไรจาก Apple และ Samsung ในอนาคต อย่าลืมแสดงความคิดเห็นล่างท้ายนี้เลยนะครับ